สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
โอ้โห
เออ เข้าเลยเข้าเลย
ไม่ให้กูตั้งตัวเลย
เออ
ทำไมประกาศเลยอ่ะ
ประกาศว่ายุติใช่ไหม
เราแบบไม่เผาผีแล้วป่ะคะหรือ
ไม่ใจเย็นสิ
เออ
ใจเย็นแม่คือที่บอกว่ายุติเนี่ยคือ เอ็มอะทำบ้านนางงามขี้เมามาของตัวเองมาเอ็มทำมา2 ปีแล้วแล้วที่เอ็มบอกว่าเอ็มยุติเนี่ย ในใจเราเองเอ็มกล้าพูดเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับผลคะแนนที่เด็กเราไม่ได้เข้าไปเพราะเด็กเราก็ไปไกลมากๆแล้ว4
อ่า
คนอะไรอย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกว่า
อืม
เขาเรียกว่าไงอะพี่ เหมือนเราเลี้ยงลูกเราอยู่ในบ้านใช่ไหมแล้วเมื่อลูกเราออกจากนอกบ้านไปอ่ะแล้วเพื่อนไม่เล่นด้วยอ่ะแล้วอยู่ดีก็แบบงอแงกลับมาเราก็เลือกที่ให้เล่นที่บ้านดีกว่าเราก็มีเวทีเหมือนกันทุกคนก็
อืม อ่า เออ
love ในนางงามเหมือนกันแล้วบ้านเราก็เป็นบ้านนางงามเราก็ประกวดกันอยู่แต่ในบ้านแหละเพราะเอ็มพูดทุกครั้งเลยว่าการทำมิสขี้เมาเนี่ยเป็นการประกวดคนในบ้าน
อืม อืม อ่า อืมแต่เราก็เตรียมเด็กมาพร้อมไงหลายคนก็มองอย่างนี้ไงเออมันก็เลยแบบแอบช้ำใจนิดๆป่ะ
หาคนเข้าบ้าน
หรือว่าเราอกหักก็เลยแบบว่า
เออ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเพราะว่าเอ็มพูดแล้วเอ็มโหสาบานเนี่ยตอนหน้าต้นโพเนี่ยเราเล่น
สวัสดี
เอออย่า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 หาทำอย่าทำ
เดี๋ยวมันหารเยอะ
อ๋อโอเค
เอออย่า
ไม่เอ็มแค่บอกว่าเอ็มพูดกับเด็กทุกคน
อืม
จะไปประกวดไปเอาอะไร
เออ
หนูบอกหนูอยากได้มงเฟบูลัส
อ่า
เด็กก็บอกนะถามว่าเอาไปทำอะไร
อืม
เด็กก็ยังแบบเด็กก็อึ้งสิเพราะสุดท้ายหนูจะเอามงแต่เอ็มสอนเด็กในบ้านว่าเอามงไปเพื่อทำอะไรต้องหาคำตอบนี้ให้ถูกก่อน
เออ
ไม่ใช่ได้มงถ้าอยากได้มงสำเพ็งก็มี
อืม
สั่งทำก็ได้แค่รู้สึกว่าวันนี้ทุกคนขึ้นไปเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดบนเวทีเพื่อให้สปอนเซอร์รักเพราะว่าบ้านเราทำงานกับลูกค้า
อ่า อืม
กับเงินเราต้องทำเงินขึ้นไปทำให้ลูกค้าเขาเห็นว่าเราเลิศฉันเดินได้ฉันหมุนฉันตอบคำถามได้ฉันรีวิวสินค้าได้ทุกอย่างจบเด็กลงมามีความเสียใจแต่ไม่ได้เสียดาย
อืม อ่า
ไม่งั้นย้อนกลับไปวันที่น้ำเพชรมาขอที่จะประกวดเราได้บอกอะไรไหมหรือว่าเขามีเหตุผลอะไรทำไมเราถึงอยากไปประกวด
บอกเหมือนกันเลยพี่บอกแต่วันแรกเลยวันนี้บอกว่านะเพชรประกวดได้พี่หนูอยากไปปิงอยากไป
อืมอืม
คิมอยากคิมไปเป็นแบบ โหวตเข้ามาใดๆโฟอยากไป ก็เลยคุยชัดเจนว่าเป้าหมายคืออะไรขึ้นไปทำให้ดีที่สุดสุดท้ายเราต้องไม่มงถูกต้องแล้วคนจะได้ถามว่าดีขนาดนี้ทำไมไม่มง
อ่า
นี่เป็นกลยุทธ์ของเรา
ใช่เป็น และเอ็มเอาจริงนะเป็นอย่างนี้ทุกเวทีเลยเหมือนกันว่าอุ้ยทำไมลงไปทำไมไม่มงว่าทำไมดีขนาดนี้ ความชอบของเราไม่เหมือนกันเราก็ไม่อยากจะอะไรมากเพราะว่าเราก็ทำเวทีเหมือนกันเพราะสุดท้ายเราให้คนนี้แต่คนนี้สวยกว่าทำไมเอ็มว่ามันน่าจะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่เวทีเขากำหนดมา
อืม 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 เออ
เอ็มสงสัยในผลคะแนนที่หลายคนในโซเชียลกำลังสงสัยเหมือนกันไหม
เรา เออ
เพราะเขาอยากให้เปิดคะแนนออกมา
ครับ เรื่องพวงหลีดอีก
ใช
ห่ลายคนก็แบบสงสัยเรื่องนี้
กฎกติกามันแบบว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
เอ็มว่ามันเป็นอาจจะเป็นกลยุทธ์เป็นการตลาดของเขาแล้วกันเขาอยากทำแบบไหนในเวทีเราให้ดอกไม้เขาอาจจะให้พวงหรีดเพื่อลดคะแนนเอ็มว่ามันน่าจะเป็นกลยุทธ์ในการขายของของเขา
อ่า เออ เออ
อย่างนี้มากกว่าเรื่องผลคะแนนที่ออกมาวันนี้ก็ดูค่ะแต่ว่าดูไม่รู้เรื่อง
แต่เราทราบตอนไหนว่าแบบเอ้ยมันจะมีแบบกติกาแบบนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
เขามีกฎกติกาแบบนี้ด้วย
เรารู้ก่อนประกวดไหม
พวงหรีดใช่ปะพวงหรีดเหมือนเขาบอกก่อนนะ2
ใช่ใช่
วันวันหนึ่ง2 วันนั่นแหละ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
แต่เรายอมรับใช่ไหมคะเพราะบางคนจะมองว่าเฮ้ยมัน อยู่ดีมันก็นึกจะคิดอะไรอะไรขึ้นมามันก็โผล่ขึ้นมาเลยอะไร
อืม
อ่ะเขาก็ใช้คำว่าเขาเป็นเรียลลิตี้
อ่า
อ๋อ
อ่ะก็ย้อนกลับมาที่เราแล้วทำไมอยู่ดีเราถึงอยากยุติการส่งประกวดเวทีนี้
นั่นแหละพี่เหมือนกันเลยถ้าอย่างที่เอ็มบอกว่าอยู่ในบ้านเราอ่ะ เด็กมันมีแต่รอยยิ้มอ่ะออกไปไปให้คนมาบอกว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่เราไม่รับฟังแต่ถ้าจะมาเปลี่ยน
อืม
character ไปเลยฉันมาจากบ้านนี้แต่มาให้ฉันเปลี่ยนไปเป็นบ้านเธอแล้วก็ไม่ให้อีกหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่างั้นก็อยู่แต่ในบ้านแล้วขอยุติดีกว่าเพราะว่า
เออ
งานเราก็เยอะ
อืม
ทำไปก็ไม่ได้อะไร
อืม
ล่าสุดเนี่ย เอาเฉพาะ final เนี่ยอีสี่ตัวเนี้ย200,000นะ
อ่า
ที่หายไปเนี่ยรีวิวคอกับแตกเนี่ยเอาไปลงชุดลงอะไรหมดอ่ะรู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรแล้ว2
อืม อ่า
ปีเอ็มอ่ะเอ็มบอกด้วยเราเอ็มขอบคุณไบอันมากๆที่แบบว่าให้โอกาสเราที่แบบว่าเอ้ยให้เอ็มเป็นคนทำนะเพราะว่า
อืม
เราก็เต็มที่มากๆแต่ว่าแค่ยุติเอ็มแค่ยุติไม่ได้แบบมีการแบบ
ไม่ได้ทะเลาะเนาะ
ถามจริงๆคือรังมะ
ไม่เคือง
จริงๆจากใจจริงๆจากใจเลย
เคืองเรื่องเดียว
คือ
พวงหรีด
เออ
อะไรอธิบายมาหน่อย
พูดดิ
ไม่ได้เคืองเรื่องคะแนนด้วยนะ
อ่า
เธอลูกเรายืนอยู่บนเวทีมีคนเดินเอาปอแถวเอาพวงหรีดมาวางให้
เออ
อันนี้รู้สึกไม่โอเค
เราไปสายมูมันอัปมงคล
อืม อ่า
แค่นั้นเราถือเอาอยู่ดีมาส่งพวงหรีดให้อย่างเงี้ยเคืองเรื่องเดียวเรื่องคะแนนจะตัดจะขึ้นใครเอาเลยเพราะว่าไม่ได้หวังอยู่แล้ว
เออ
จริงๆพอเรารู้ว่ามันเปลี่ยนกฎเป็นพวงหรีดเรามีการแย้งไปไหมหรือมีการถามไหมว่าทำไมจะต้องเป็นพวงหรีด
อืม
พวงหรีดคือสปอนเซอร์ของเขา
อ๋อ
อะไรนะ
เป็นสปอนเซอร์ของเขา
มิติใหม่ของการนางงามเลยนะ
ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน
ปีหน้าไม่ลง
ฮะ
ปีนี้พวงหรีดแล้วปีหน้าไม่ลงเย็นมาอย่างนี้หรอ
ก็ตะโกนไปเหมือนกันว่ามึงกะตายจริงเหรอหรืออะไร
ไม่อันนี้เป็นสปอนเซอร์แบบจากงานศพอันนี้โทษนะ
โอ๊ย
สปอนเซอร์ของที่
ร้านขายพวงหรีด
ร้านขายพวงหรีดลงเป็น่
เออใช
สปอนเซอร์ของเวทีเขา
อ๋อ
แล้วเขาก็น่าจะมีกิมมิคให้รู้สึกว่ามันเก๋หน่อยเราไม่ได้เคืองเรื่องผลคะแนนหรือตัดคะแนนลูกเรา
อืม อืม
กะทิก็เดินมาถามเอ็มเหมือนกันว่าแม่ซื้อพวงหรีดให้คนอื่นไหม
อืม เออ
กะทิปีที่แล้วที่ไปอยู่ในบ้านเอ็มพูดกับกะทิว่าซื้อทำไม
เออ อืม
ถ้าตัวเองได้อ่ะโกรธไหม
เออ
เออจริงแม่เหมือนเรากะทิก็ไม่ได้ผิดที่มาถามเราเอ็มว่ามันเป็นการแช่งให้ตายมากกว่า
ไปแช่ง ไปแช่ง
อืม
คนธรรมดาไม่มีใครซื้อพวงหรีดให้กันนะ
เออ
เราก็เลยมองไปในแง่นี้
เราได้
ใช่เรามองไปแง่ดีแล้วก็อ่ะสมมติจ่ายเงินไป10,000อ่ะ
เออ อืม
วันนี้มั่นเลยลงไปเลย200,000เพื่อให้คนอื่นบัฟใครได้ตังค์เขาก็ไม่ใช่เรา
เออ เออได้คุยหลังบ้านไหมว่ายังไงบ้าง
หลังบ้านเราเองค่ะคุยกับไบอันใช่ปะ
กับไปอันเออ กับไปอันไปอัน
คุยยังเราได้เคลียร์ใจกัน
กับ
เออ
ไหมหรือว่า
ไบอันอะ
ไม่ต้องเคลียร์เพราะไม่ได้มีอะไรไม่ได้ทะเลาะเพราะทะเลาะเราพูดอยู่แล้ว
อ่า
เราก็จะแบบทำไมทำอย่างนี้ไม่เขาเราเข้าใจว่าบริบทเขาเป็นเจ้าของเวทีเขาต้องการ หาความว้าวให้อะไรๆเราก็เป็นกลยุทธ์ของใครของมันเลย
อ่าอ่า อืม
แต่แล้วเราได้แจ้งไหมว่าเราจะไม่ส่งปีหน้าแล้ว
เราก็บอกโพสต์ตามนั้นเลย
เออ
แล้วเขาไม่หลังไมค์มายัง
แล้วเออ
โพสต์คือประกาศเลยเขาก็ทักมาอยู่ในเพจว่าขอบคุณนะคะ
อะไรนะ
อ๋อ
เขาก็ทักมาขอบคุณนะคะ
ไม่มีการรั้งไว้
ไม่มี เราไม่ได้แบบไปแล้วนะอย่างนี้เนี่ย
แล้วเขาไม่เจ็บว่าไอ้เอ็มทำไมมีอะไรเ
<laughs>
ไม่
พลาดตรงไหนอะไรเงี้ยเขาไม่
อืม
เอ็มว่าหลายๆคนรวมหลายๆคนอาจจะคิดว่าเราเขาเรียกว่าไง ชนะแพ้ไม่เป็น
ดูโกรธ
อ่า
ไม่มีน้ำใจ
แทนเด็ก
แพ้แล้วพาน
นักกีฬา ไม่ หนูว่าไร้สาระ
แล้วที่จริงเราได้ปลอบใจน้ำเพชรยังไงบ้างกับเรื่องที่เรามันเกิดขึ้น เพราะเรารู้สึกว่าหลายคนมองเขาทำคะแนนดี
ดีมาก
มาดีมาก
แต่อยู่ดีมาเสียตรงที่ก็ได้พวงหรีด
เออ
เอว่าอาจจะเสียใจที่ทำเต็มที่
อืมอืม
แต่ว่าเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่านั้นถ้าใครมีดูคลิปเอ็มเข้าไปพูดนะเพชรว่าถูกต้องแล้ว เราไม่ได้ก็คือถูกต้องแล้วเพราะสุดท้ายแล้วทำเดินเต็มที่ชุดสวยตอบคำถามดีนู่นนี่นั่นสุดท้ายเขาไม่เอาแล้วจะทำไงได้เพราะเขาไม่เอาก็แค่ถูกต้องตามบริบทเราแล้วแค่นั้น
อืม อืม อืม
ที่จริงเอ็มจะพาน้ำเพชรไปแก้บนเพราะว่าได้พวงหรีดเยอะหลายคนรู้สึกว่า
เออ เออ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 
ไหนมูไง มีการไปแบบ
แก้เคล็ดไหมแก้
มันจะดูไม่
ตรงนี้
เคล็ดไหม
มงคลมันจะดูไม่
มีไหม
แก้เคล็ดไหม
มงคล
เดี๋ยวก็น่าจะนัดกันไปอาบน้ำมนต์หน่อย
อ่า
7 วัดเลยไหม
อันนี้พูดจริงๆใช่ไหม
เอา จริงๆเอาวัดเดียวพอ
อ่า
วัด7 วัดเก่งเกินเดี๋ยวน่าจะเหนื่อย
อ่า
น่าจะตายจริง
จะมีอะไรฝากถึงใครไหม
เออ
อยากจะพูดอะไรถึงใครไหมหลายๆคนอาจจะคิดมันเป็นดราม่าใหญ่โตอะไรเล่นใหญ่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ็มมาอ่านคอมเมนต์ใน TikTok
อ่า
แพ้ไม่เป็นบ้างแหละ โกรธบ้างแหละนู่นนี่นั่นเอ็มอยากจะพูดตรงนี้เลยนะ
อืม
ถ้าเอ็มอยากจะเอาแสงเอาสื่อวันนั้นเอ็มกรี๊ดเลยแล้วเอ็มก็ขึ้นไปบอกไม่
เออ อ่า
ก็จบแต่เอ็มเลือกที่จะไม่ทำและเอ็มรู้สึกว่าเอ็มให้เกียรติเจ้าของเวทีเด็ก คนอื่นเอาพวงหรีดไปให้พี่ไบรอัน
อืม
วิ่งไปดูคลิปได้เลยเอ็มกะทิเป็นคนวิ่งไปรวบเด็กตัวเองไว้ว่าอย่าทำแบบนี้
อืม
แบบนั้นเลยแล้วเอ็มแก้ไปถึงตอนที่ปิงกินเบียร์บนเวที
อ๋อ
เขาขายเบียร์ค่ะ
อืม
ไม่ได้ไปหามาจากบ้าน
ไม่ได้เตรียมมา
เขาช่ำกันทั้งงานเลยค่ะวันนั้นอยู่แล้วเพราะปีที่แล้วไบรอันก็ทำบ้านนางงานที่เมาก็กินรู้สึกว่าแล้วมันจบการแข่งขันแล้วด้วยไม่ใช่แบบว่าประกวดอยู่แล้วแบบมันจบแล้วมันปิดไลฟ์แล้วเขาก็หยิบกินก็ไม่ได้มีอะไร
อืม อืม
ก็อยากจะบอกทุกคนว่า ขอบคุณที่เอ็นดูแล้วก็การที่หยุดทำเนี่ย มันไม่ได้หมายว่าเราทะเลาะกับใครก็แค่หยุดก็คือหยุดแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็หยุดไปเหมือนกันเลย
อืม
บอกพี่แนทยังเรื่องเพลงเราสงกรานต์นี้มาแน่ไหม
อ่า
เออ
สงกรานต์นี้27 อย่าตายผม
เออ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  เออ
เพลง
เอาไปยังไงบ้างเพลงเรา
โอ๊ยเพลงมันดังมาก
เป็นยังไง
ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะ
อ่า
ดังมากตอนเนี้ย
โอ๊ยปล่อยเร็วมากนะใช่ป่ะรอบไปหลายปีแล้ว
ใช่
ใช่
มันดังมากมันดังมาก
ใช่ไหม
เธอคาดคิดว่ามันจะขนาดนี้ไหมตอนแรก
เขา cover เต็มเลย
ไม่คือเอ็มอะเอ็มรู้ว่าบางทีแรปเปอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ตรงตลาดเขาก็จะมีตลาดแรปเปอร์ตลาดลูกทุ่ง
อืม
แล้วก็ปล่อยไปด้วยความขำรู้สึกว่าอ้าวอยู่ดี mass เฉยเลย
เออ
แล้วสรุปแม่มึงนี่คือข้างบ้านหรือว่า
แม่ใครอ่ะ
คือแม่ใคร
มันมาจากความเก็บกดของเราหรือเปล่าเพลงนี้
ไม่บอกนะฮะโอ้ทำตั้งแต่ธันวาแล้วค่ะแต่
อ๋อ
เออ
ว่าเพิ่งมีแบบว่าเพิ่งจะว่างไปลงเสียงไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้ค่ะ
ทำเองทำกับคนที่แต่งมนุษย์ป้าเลยน้องค่ะ
มันมาจากไหนคำว่าแม่
อืม
มันก็เป็นมีม inner เราอาจจะดูลายหรือเปล่าแต่จริงๆเราน่ารักอ่ะ
อ่า
ไม่จริงๆต้องคนอื่นพูด
เราอย่าชมตัวเอง
เหมือนเรียกมาให้นักข่าวด่าดิ
คาดหวังแค่ไหนเพราะว่าหลายคนบอกว่าเพลงนี้จะเป็นหนึ่งในสงกรานต์21 วันต้องมาแน่
ใช่
ก็ถูกต้อง
เออเออเออ
ตอนนี้เราก็ดูแบบกิ่งได้แล้วเพราะเพลงเราดัง
อืม
เอา
เออ
ไม่หรอกสนุกมันเพลงปล่อยไปแป๊บๆก็เยอะไม่ค่อยมีคนพูดไง
เออ
พอเพลงดังมันก็แบบนี่หน่อยสนุกดีเอ็มชอบ
แต่เห็น
ยังไงบางคนเขาไม่รู้เป็นเพลงเราเขาบอกว่าเรา cover เหมือนเนียนเลย
ใช่มีคนก็ไป
โกรธอยู่นะ
เออ
วันนั้นลงคลิปแล้วมีคนบอกว่าหน้าพี่เหมือนคนที่ร้องเพลงนี้เลยค่ะ พี่ lip sync ได้ตรงกว่าเจ้าของเพลงว่ะ หูก็เจ้าของเพลง
ชี้แจงไหมชี้แจงตรงนั้นเลยไหมว่าเข้าใจหน่อย
ก็ทำเอะออกไปอะไรเงี้ยก็ขำๆมาค่ะ
อืมอืม
ดีใจไหมพอเพลงนี้มันดังแล้วพอคนเริ่มร้องติดปากเป็นมีมขึ้นมาอย่างเงี้ย
ดีใจดีใจเพราะว่าคอนเสิร์ตก็มากขึ้นดีกว่าคอนเสิร์ตก็มากขึ้นแบบคนอยากฟังสดอะไรเงี้ย
อืม เออ เออ
แล้วจ้าร้องยังจ้าร้องยัง
อีจ้าทำคนแรกเลยแต่ปากเป็นงี้เขาทำเป็น inner เป็นแบบ แล้วก็ทักมาบอกว่าวันแรกกูงับปากตามมึงไม่ทัน
เออ
ก็เลยไป inner ไป
เออ
ค่ะ
อันนี้คุณจ้าร้องต้องเก็บค่าลิขสิทธิ์คุณจ้าไหมหรือว่า
เก็บอยู่แล้วเก็บอยู่แล้ว
อืมเออ
เพื่อนกันนะ
เพื่อนกันก็ไม่แคร์ไม่เอา
แต่คนอื่นร้องเก็บไหม
คนอื่นไม่เก็บ
ถ้าเป็นจ้า
จะเก็บ
แต่เพลงนี้ไม่ได้แต่งให้จ้าใช่ไหม
ไม่ได้
เพื่อนกัน
ไอ้เพื่อนกันเพื่อนกัน
เออ
สุดท้ายคุณเอมฝากกับเพลงเรา
เออ
ค่ะก็ฝากเพลงนะคะไม่ Your Mom is the best ละกันเป็นเวอร์ชัน
เออ
อยู่ดีมีภาพ 30เหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องตูดเยอะหน่อยเป็นแบบฝากด้วย
เป็นเวอร์ชัน สดๆเดี๋ยวเขาไม่เชื่อเป็นตัวจริง
แล้วนี่ไง
เออ
ไปหยิบ auto-tune ให้แม่ดูลูก
อันเลย
เดี๋ยวบิวหนึ่ง
5 4 3 2
ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะแม่มึงเก่งที่สุดในโลกมึงมันเลิศที่สุดแล้วค่ะเลิศมากมากอันนี้ก่อน
เออ
เจ้าของตัวจริงนะยืนยัน
จำได้จำได้จำได้ทุกเนื้อเลย
ฟังสงกรานต์ดี
พอดีเลยเดี๋ยวเอาตรงนี้ไปตัดท่อนแรกที่สัมภาษณ์เมื่อกี้
เออ
ก็หันมานี้นะที
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูป